ๆนะฮะทำท่านี้ได้นะครับได้หน้าท้องด้วยได้ต้นขาด้วยนะครับ
ผลักขา50ผลักขา50นะครับ
คือขาแตก มันคือไปอยู่หนาห้านดีอยู่
ไม่ใช่แล้วครูผิดคนแล้วค่ะ
มันคือขาแข็งอยู่ไปอยู่หนาห้านนะ
ผิดคนแล้วค่ะ
บ่ผิดดอก
ค่ะไปถามสัมภาษณ์สบายค่ะเมื่อคืนนี้จะไปร้องเพลง Happy Birthday ให้ใคร
แค่มองข้างหลังฉันก็เห็นเธอแล้วว่าเป็นใคร
ให้เขาปล่อยเท้าด้วยนะครับ
ในกล้องอะติดอยู่
หนูโดนหลอกให้ไปเซเว่นค่ะ
กดปลายเท้าด้วย
หนูโดนหลอกให้ไปเซเว่น
อยู่ไหนอีปีมาอยู่ไหนล่ะ อยู่บ้านมาอยู่ไหน อันนี้หัวหน้าเผ่าเมื่อคืนนี้นะครับ หลอกล่อเขาไปเซเว่นนะคะแล้วก็ไป อวยพรวันเกิดให้เขา หัวหน้าเผ่าเนี่ยนี่เมื่อคืนพาเด็กหน่อยไปเซเว่นแล้วก็พาหน่อยไปต่อหมอลำหน่อย แล้วเจ้าของก็ไปยากไม่นักร้องเขามาร้องเพลงต่อไปที่นี่ เต้ายังไม่มานะครับเพราะเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าจะนอนอยู่ที่อุดรเลย นะครับ เสร็จงานก็นอนที่อุดร อัพน่าจะกลับมาก่อน เก่งขาด้วยปอนมันจะได้ลดต้นขาด้วย ได้หน้าท้องด้วยและได้ต้นขาด้วย เก่งขาตึงๆเก่งขาตึงๆ
5เอง8
เท่าไหร่แล้ว
19ครับ
โจนะครับ
20
ลงยากมากความอ้วนเนี่ย
22แล้ว อีก75
อันนี้ก็ซิกแพคหาย ไม่มาสักที ผมนับเป็นอาทิตย์นะฮะอาทิตย์เลยอีกไม่กี่อาทิตย์แล้วก็จะ เปิดวงแล้วนะฮะ ถือว่าใกล้ใกล้มากแล้วนะฮะใกล้เปิดวงแล้วนะครับเพราะผมนับเป็นอาทิตย์เนาะไม่ได้นับเป็นเดือน อีกแค่ประมาณ6 อาทิตย์ด้วยกัน เสร็จแล้วแล้วนะ
คนที่จะเอา front walk 6 สูง 5 ครั้งนะครับจะทำโค้ง แล้วก็ตีแยกขา
เรียบร้อยแล้ว โอเค เปิดวันไหนจะไป28 กันยานะครับ28 กันยาครับผม ปีนี้อยากดูคอนเทมเซต A แบบสวยๆครับครู เซต A รู้สึกว่าจะไม่มีเพลงช้าเลย นะครับจะไม่มีเพลงช้าเลยไม่โดนเพลงช้าเลยครับเซต A ไม่เขา advance นะขาข้างเดียวด้วยเอ๊ เขา advance นะ ทำไมก๊อตไม่เอาแบบอย่างนี้บ้างวะ น้องทำแล้วพี่ไม่ทำตามวะ
ทำแล้ว
น้องไม่บังคับพี่อ่ะ
มันติด
ถ้า advance อีกต้องซ้ายขวาเว้ยมันจะได้ ลอนซ้ายลอนขวาด้วย
คือยังไงนะครับ
เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา เอาลงสองขาเอาลงสองขา เอาลงสองขาแล้วก็เบี่ยงซ้าย แกว่งซ้ายแกว่งขวาแกว่งไปเลยแกว่งไปเลยใช่นั่นแหละ นั่นแหละ
ทำอย่างนี้ต่อไป1 ชั่วโมง
ไม่ใช่มันจะได้ลอนข้างใช่ กล้ามมันจะขึ้นก้อนข้างด้วย ใช่ครับนอกจากหกซิกแพคอ่ะ มันจะขึ้นนี่ด้วย ก็เห็นรอนตรงนี้ปะล่ะที่มัน นอกจาก6ก้อนตรงเนี้ย มันจะมีรอนตรงนี้ครูไม่มี ไม่มีนานแล้ว มีก็ทำอย่างนี้แหละ
ไม่ถึงข้าว
เปิดอยู่ที่ไหนครับครูเปิดวงเปิดอยู่ที่ขอนแก่นที่บ้านพักเรานี่นะฮะ เปิดอยู่ลานมูลมังครับผมวันที่28 กันยานะครับ28 กันยาเปิดอยู่ที่ลานมูลมังนะฮะ จะบอกว่าอัพ ต้องมาดูอัพนะฮะเพราะว่าอัพ จ้างเทรนเนอร์นะครับแล้วก็ ตอนนี้หุ่นอัพเริ่มเปลี่ยนแล้วจริงๆจริงๆเพราะว่าน้องเอารูปให้ดูแล้วแล้วก็ได้เห็นของจริงแล้วด้วยน้องเปิดเสื้อให้ดู หุ่นอัพจะสวยมากมากมากเลยนะฮะเพราะว่ากินเวย์ด้วย เทรนเนอร์แนะนำด้วยนะครับ น้องจะไม่ใช่หมูต่อไปนะฮะ แต่จะกลายเป็นหมี <laughs> ไม่ใช่หมูแต่จะเป็นหมีแทน เจมก็จะผอมแล้วนะว่าไม่ได้ เขา
วีอยู่ไหนตัววีอ่ะ
วิ่งทุกวันเลยนะจะบอกตอนซ้อมอยู่ข้างล่างลานมูลมัง
ตัววีมาทำ downward ที่ท่า downward ขึ้นมาข้างบน
วิ่งอ้อมลานมูลมัง เล่นอยู่ผู้เดียว
ตัววีกับไทม์ขึ้นมาทำท่า downward downward
หายไปไหนมาครับเมื่อวานนี้คิดถึงมากเมื่อวานเป็นครูวัฒนธรรมเข้าครับผม นี่ไง เมื่อวานอาจารย์ครูวัฒนธรรมเข้านะครับผมก็เลยไม่ได้มาไลฟ์สดนะฮะ ถ้าเกิดว่ามาไลฟ์สด ของครูวัฒนธรรมผมกลัวว่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรรบกวนการสอน นะครับกลัวว่าจะไม่ให้เกียรติเขาอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็เลยไม่ได้มาขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า นะฮะ ต้นตาลไปไหนครับครูต้นตาล กลับบ้านไปทำธุระนะครับบ้านน้องอยู่สกลนครนะฮะ ครูเท็ดดี้ไม่ใช่ครับเมื่อวานนี้เป็น น่าจะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เท็ดดี้ มาลงท่าให้ก่อนนะครับเพราะว่าจะมีการ ใช้ท่าคัดฟ้อนนะฮะเมื่อวานนี้ก็เลยมีการมา ลงท่าคัดให้เด็กก่อน กับแม่นกนะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานแดนซ์เซตเอที่ไปงานกับเต้าเก่งหุ่นก็ดีที่ไปกับเต้ากับอัพเมื่อวานนี้เป็นตุลาเซตเอนะครับเป็นตุลากับไทม์นะครับไทม์น้องไทม์อยู่นี่
ไปงานอะไรนะ ที่ตุลาอยู่ไหนนะ ไปงานตลก
นี่ตุลา
ไปงานตลก
อะไรนะ
เราไปโชว์ตลก
เดี๋ยวไม่คนดู
ไปโชว์ตลกจริงๆครับเมื่อวานนี้
โชว์ตลก
จริงครับ
ทำไม เออปรับจังหวะ
แล้วทีนี้ มันเราไม่ตรง
แต่
ก็เลยเป็นการโชว์ตลกไปเลยครับเมื่อวาน
หมูหยองจะมีสินหุ่นดีเหมือนพี่ๆเขาไหมเนาะหมูหยองก็ลงคอร์สเทรนเนอร์ไว้แล้วนะฮะเข้าฟิตเนสแล้ว ลงคอร์สกับเทรนเนอร์ไว้แล้วนะเหมือนอัพนี่แหละ ไปก็ไปพร้อมกัน ใช่ไหม อ้าวไม่พร้อมกันเหรอ
คนละที่กันครับ
เอาคนละที่กัน
ของน้องอยู่ต้นตาลแต่ว่าของผมอยู่บ้านทุ่มครับ
อ๋อ หยองลงคอร์สไว้แล้วนะครับ น่าจะได้แหละอยู่ที่ว่าน้องจะจัดการบริหารเวลายังไงต้องดูงานของน้องด้วยว่าน้องมีงานไลฟ์สดอะไรพวกนี้ไหมถ้าเกิดว่ามีงานไลฟ์สดก็บางวันก็อาจจะไม่ได้ไปอะไรเงี้ยเหมือนอัพแหละอัพบางวันก็ไม่ได้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนว่างเงี้ยก็ต้องไปเพราะว่าหนึ่งเราจ้างเขาไปแล้วมันก็จะเสียเงินเปล่าๆฟรีๆไปเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเดือนกันยา28กันยาก็จะออกงานวงแล้ว น้องไทม์เด็กเก่าหรือเด็กใหม่ครับ เด็กเก่านะครับไทม์เด็กเก่า ไปไหนแล้วไม่รู้ นู่นนู่นนู่น สูงนะฮะน้องไทม์อยู่เซต A นะครับ ดนตรี4x100เก่งแปนใดกับบัท่านดอก พักเบรกแล้วนะฮะ โจนะครับ โจนี่ก็ลงยากมาก น้ำหนักลงยากมาก พี่กุ้ง อยากสั่งน้ำพี่กุ้งจัง แต่ช่วงบ่ายดีกว่า อะตอมมาไหมครับอะตอมมานะครับ อะตอมมานะฮะแต่ว่าไปไหนแล้วน่าจะเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ก็พักเบรกให้เด็กนะฮะ บางคนก็จะไปเคลียร์ธุระเพราะเดี๋ยวจะได้ขึ้นเวทีลงในส่วนของ blocking เพลงต่างๆที่ เราทำไว้แล้วนะฮะเหลือแค่มาลง blocking ก็อาจจะมีการปรับท่าเล็กน้อยให้มันสวยงามดูดียิ่งขึ้นนะครับ หนูก็ลงยากค่ะครู ไม่เราต้องมีการเผาผลาญพลังงานนะฮะเผาผลาญพลังงานบางครั้งเราการทำงานก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายได้เหมือนกันนะฮะอยู่ที่ว่าเราจะขยับตัวได้มากน้อยแค่ไหน นะครับแล้วก็อยู่ที่การกินด้วย แต่ที่พอมาเป็นแดนเซอร์เผาผลาญเยอะจริงแต่ว่าพอ พักอย่างเงี้ยมันเหนื่อยอ่ะมันก็กินกันเยอะอ่ะมันก็เลยเหมือนแบบ ออกเท่าไหร่เอาเข้าเท่าเดิมอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องควบคุมอาหารการกินด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นน้ำหวานอย่างเงี้ย อย่างพี่กุ้งอันนี้ไม่ได้ว่านะฮะ ต้องโทษที่ตัวเด็ก พี่กุ้งก็มีบริการ Delivery นะฮะส่งถึงบ้านเลย เนี่ยอย่างเงี้ยพอออกกำลังกายเสร็จปั๊บของหวานมา อะตอมอย่างเงี้ย ชาไข่มุกเลย แต่ดีที่น้องผอมอยู่แล้วนะฮะ ชาไข่มุกเลย ปล่อยท่าครบทุกเพลงยังครับครูยังครับผมยังไม่ครบนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ 3-4 เพลง 3-4 เพลงที่รอบนเวทีเลยทีเดียวนะครับ ต้องส่งของเปรี้ยวไปให้ถ่ายท้องแล้ว <laughs> ส่งมาก็เสร็จครูหมดครับพี่เอก <laughs> ส่งมาก็จะผ่านการ QC จากครูก่อน ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องก่อน ฮะพอดีเห็นแม่น้อยเดี๋ยวผมจะไปคุยงานกับแม่น้อยก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยงานกับแม่น้อยก่อนนะฮะฝากกล้องไว้แป๊บนึง เดี๋ยวผมมาสักครู่นะคะแป๊บนึงนะฮะ
เอาบูตีเลยโอ้โหไม่ต้องเอาบูเกาะ ดีแล้วเป็นสะพานโค้ง อย่าปล่อยมือดิ เนี่ยมาแล้วเป็นยังไง สามารถไหม มันจะไม่เจ็บหรอคะ ล็อกแขนให้ตรง ล็อกแขนให้ตรง ไป เดี๋ยวตกใจดิ ก็เซฟอยู่นี่ไง ห้ามลงไป ต้องฝึกฝีไม้เป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ แก้ในคนแรก
มาแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ มีคนเอาข้าวไปส่งไหมครับคุณมินิมีครับผมขอบแม่ชื่นสั่งข้าวใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผม อาจารย์เอกก็ได้นะฮะเมื่อวานนี้ อาจารย์เอกสั่งข้าวกะเพราไปส่วนผมเป็นข้าว หมูทอดกระเทียม ของใครอ่ะ ออกกำลังเสร็จแล้วก็ของหวาน มันคงจะลดอยู่หรอก แต่พวกนี้มันกินได้อยู่ไม่เป็นไรให้มันเพิ่มไป แต่เนี่ย รู้ตัวเองลงยากก็กินก็ยัดอยู่นั่น เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใกล้ๆเปิดวงแล้วเด็กน้ำหนักยังไม่ลดโดยผมจะไม่เล่นกับเด็กแล้วจะเป็นอีก feel หนึ่ง เด็กเก่าอาจจะรู้นะฮะเด็กเก่าจะรู้เด็กใหม่ยังไม่เห็น ด้านมืดของผม <laughs> เด็กใหม่ยังไม่เห็นด้านมืดด้าน dark ตอนนี้ครูวินนี่ยังบ้าๆบอๆอยู่ ยังเล่นกับเด็กอยู่แต่ถ้าเกิดว่ายิ่งใกล้ๆวันแล้วแบบยังไม่ได้มาตรฐานคือครูก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง เพลงของใคร อ๋อ
อาจจะคิดท่ากันเองไหม ยังจำได้อยู่
อันนี้ของเซตเราเออ